เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พลโทบุญสิน พาดกลาง แม่ทัพน้อยที่ สอง รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สอง
ประชุมในพื้นที่กองทัพภาคที่สอง
เป็นประธานในพิธีเปิดการประชุมเชิงปฏิบัติการเพื่อวางแผนการดำเนินงานโครงการเยาวชนไทยร่วมใจห่างไกลยาเสพติด
โดยการจัดประชุมครั้งนี้ มีวัตถุประสงค์สองประการ ประสานความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสอง
ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
จึงเสนอ ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง
การประชุมครั้งนี้จัดขึ้นโดยศูนย์ประสานความมั่นคง
ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานพิธีเปิดการจัดประชุมเชิงปฏิ
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค สอง ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ณ ห้องประชุมกองทัพน้อยที่ สอง ค่ายสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างความเข้าใจเกี่ยวกับแนวทางการดำเนินโครงการ และเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ผู้เข้าร่วมการอบรมประกอบด้วย ผู้แทนจากกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด จำนวน สิบแปด จังหวัด ในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การประชุมนี้มีวิทยากรจากศูนย์ประสานความมั่นคงกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักรภาค
กับฝ่ายปสสตง โดยผมเป็นหัวหน้าฝ่าย
สอง และสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค สาม และภาค สี่ ผลที่คาดว่าจะได้รับประการแรก เยาวชนและชุมชนจะตระหนักรู้ถึงพิษภัยและโทษของยาเสพติด
ประการที่สองเสริมสร้างให้ประชาชนตระหนักในหน้าที่
ประการที่สอง จะเสริมสร้างความตระหนักในหน้าที่ของประชาชนในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด
และเข้ามาเรียนรู้ ให้กับเยาวชนในพื้นที่เป้าหมายสิบแปดจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
และประการสุดท้ายการมีส่วนร่วมของชุมชนในโครงการ
จำ
จะสามารถขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ